ไปครับต่อไปผมก็จะพาเพื่อนๆ เดินออกจากวัดนะครับมันจะต้องผ่านตลาดเช้านะฮะแต่กับช่วงนี้ก็บ่เช้าปานใดดอกประมาณสิเก้าโมงละสิเก้าโมงเช้าละประมาณแปดโมงกว่านะฮะก็จะเห็นตลาด ตลาดนะฮะ อยู่ข้างวัดเลย ปลายอน เป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่าหลวงพระบางนี้ติดกับแม่น้ำโขงป้าเฮาเดินไปนะฮะผมจะต้องเดินผ่านตลาดเช้าไปเพราะว่าผมไปไหว้พระบางต่อ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวหลายหลายนะครับแล้วขนมปังฝรั่งกินนี่ก็เริ่มหลายเมื่อวานผมเดินทางมาฝรั่งเพียบเลยครับฝรั่งโอ้โหมากกันแบบหลายเลยนะฮะ จากตอนที่มาหกเดือนก่อนบ่มี บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มเลยนะ เข้ามาเต็มตลาดเลย การท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาบลูมอีกเทื่อนึงนะครับ นครหลวงพระบางช่วงกลางคืนก็ตลาดกลางคืนก็หลายเลยนะฮะ อันนี้ขนมอย่างน้อนี่สบายดีโอ้ขนมดอกจอก โอ้ขนมจอกขนมจอกเขาเบิ่งขนมจอกก่อน ที่เขาเอิ้นว่าขนมจอกเนี่ยคือเขาใส่จอก เอาเป็นถั่วเหลืองเนาะถั่วเหลืองใส่ถั่วเหลือง ใส่ถั่วเหลือง ปลาเฮาเบิ่งเบิ่งอีกมันก็ยักสายอะไรจักหน่อยนะฮะแต่ตลาดนี้ก็ยังตั้งท้าทายกับเอ่อ ตั้ง ท้าทายกับ นักท่องเที่ยวอยู่นะครับว่านักท่องเที่ยวก็ยัง มีมาเรื่อยๆครับมาย่างเลยทางคนตื่นสาย สวัสดี สวัสดีเอาผมจะพาย่างรัวๆเลยนะฮะ ย่างผ่านตลาดเช้าจุดนี้ไป ของอยู่ของกินนะฮะถ้าจะมาหากะสามารถที่จะมาหาอยู่นี่ได้มีทั้งของสดแล้วก็ อาหารปรุงสำเร็จอย่างร้านนี้นะฮะเป็นข้าวปุ้นน้ำงัวนะฮะข้าวปุ้นน้ำงัวเป็นข้าวปุ้นหลวงพระบาง เป็นข้าวปุ้นหลวงพระบาง เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะข้าวปุ้นหลวงพระบาง ไปครับเราไปต่อนะฮะ ตลาดเช้าหลวงพระบางอัปเดตล่าสุดนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่นครหลวงพระบางนะฮะผมมาอัปเดตหกเดือนที่แล้ว <laughs> ผมมาช่วงที่สป.ลาวเปิดแรกๆกับหก หกเดือนที่แล้วนะฮะ มาขอครับมาขอมองเขา ก็จะเริ่มจะเห็นแล้วมีมักแขวนนะฮะมักแขวนมักขอมองเขา โอ้ ได้ของบิณฑบาตหลายแท้เด็กน้อย <laughs> ไป การนักท่องเที่ยวส่วนมากมีทั้ง
You can take picture from me.
คนไทยหลายมาก <laughs> คนไทยหลายมากโอ้โหป่าตัวบักใหญ่เลย สบายดี ป่าเสร็จมะขามใส่ส้มต่อนะฮะ ไป
ผ่านบ่ได้ได้
คนหลายหลายนะฮะคนหลายหลายเขาจะไปทางใดละบัดนี้ อ๋อเขาซื้อไปตรงไปนะฮะความมือนี้เป็นร้านข้าวปุ้นเอ่อร้านข้าวปุ้น นางฮูนะฮะข้าวปุ้นนางฮูนี้ รสชาติดีนะคนก็เลยกินหลายมากเลยนะฮะ คนหลายครับ
ตัวนี้มีเนื้อ อ๋อ
นี่ผมมาสายแล้ว ไม้อันนี้ ไม้เพชรไม้เพชร
อยู่มาเลย
ด้านหน้านี้เป็นเกี่ยวกับอาหารสดนะฮะตลาด ของอยู่ของกินมีฮอดปลากระเบน เฮ้ยปลากระเบนน้ำโขงเหรอเนี่ย นี่กระเบนน้ำโขงน้ำ กระเบนน้ำโขงนะฮะ พวกพริกน้ำพริกหลวงพระบาง น้ำพริกหลวงพระบาง ไข่ ไข่นะ เอาผ้ายางรั่วๆไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปที่ พิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะครับ ก็จะต้องย้างผ่านตลาดเช้านี้ไปนะฮะหมู ไม้นั้นเอาไว้ดังไฟ เอาไว้ดังฟืนดังไฟหอยยังขึ้นน้อยใช่ไหม
เอ้ยวิทย์กันในหนึ่งนี่แหละย่างประทัดหอดคาบักเทือเออทาข้ามที่ ต้องรู้ไอ้ไอ้รุ่นมักเอาเครื่องมาส่งเพิ่นได้ไล่มีเพิ่นใดบัตรจากคนมีแต่เพิ่นนั้นใดผู้เดียว
บรรยากาศกะ มันจะสายแล้วนะแต่กะยังว่างกันอยู่พ่อค้าแม่ค้านะฮะ ผัก ผัก ของกินผลไม้ของมักของดอง ทึกว่างย่างเป็นระเบียบนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมาเลือกเอา ป่าแห้งนี่มีแต่ป่าแห้ง
เฮงเทเฮงว่าโอ้ค่าย
โมเมนต์แมงซาบได้
แมงดา
<laughs> แมงดาตัวนั้นน่ะ แมงดา
เอาบอก
แมงดา
เป็นพยายามแมงซ้ำ
เอิ้นว่าแมงซาบ
อันใหญ่นี่เฮานึ่งบ่ได้เป็นใหญ่ โล
อันนี้คือ
แมง
อันนี้คือเอ่อต่อต่อขนาดใหญ่ ต่อขนาดใหญ่นะฮะโอ้จะได้แมงดาแมงดาดิ แมงจีแมงจี
ครึ่งโล
เป็นต่อต่ออย่างต่ออย่างเอ่ย
ตัวดานตัวคุ้ม
ต่อด้านต่อตัวใหญ่ขนาดเลย
อันนี้ตัวห่าง
อ๋อนี่นี่นี่ใหญ่อะ ห้องยังว่าอยู่ต่อด้านต่อคุม
ต้องเส้น
ใช่
ตัวแหงคันแบบนี้ไว้บ่ได้มันจะบู
อืม ต่อด้านต่อคุมนะฮะ
เข้าตาถุงสลาว่า แม่
อันนี้งูวะ แม่นงูปะ
ตัวเอียน
<laughs> เอียนนะเคยกินปะ แซ่บบ่ โอ้คือสาวสาวหลวงพระบาง
ไปเข้าตาที่ไป
ไป
เดี๋ยว
ต่อฮะ
ประเทศ
ของไซส์นะครับ ปลาส้ม ของสด กุ้งหอยปูปลา ที่หามาได้ก็จะเอามา จัดระเบียบนะครับเพื่อความสวยงามให้นักท่องเที่ยว ได้มา ซื้อนะฮะ ซื้อกันตลาดแห่งนี้ก็ สามารถเดินได้ครับคนใดที่เดินทางมาที่หลวงพระบางนะฮะมีของอยู่ของกินแบบจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย นะฮะแล้วก็ วางขายกัน หลายโมงอยู่ฮะหลายโมงอยู่กว่าจะซ่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาหาอย่างกิน
เคยเลยกินดิบกราบกราบกราบเลย
ไป โอ้กระปูอยู่นี้ซ้อนกันงามๆฮะ ร้อยเป็นมาลัย เบิดแล้วสุดแล้วครับก็ออกมาบริเวณถนนนะฮะ ถนนด้านหน้านี้นะครับสุดแล้วฮะ ก็จะมีวัดอยู่หลากหลายวัดมากมายนะฮะ อันนี้ก็ เป็นวัดคือเดียว วัดคือกัน เดี๋ยวเราออกไปด้านหน้านี้ก่อน หลวงพระบาง ตลาดเริ่มจะวายแล้วนะครับ กับบรรยากาศก็ถามว่าเย็นบ่ก็เย็นเย็น ช่วงเช้าๆก็เย็นได้จักหน่อยนะฮะ ช่วงเช้าๆนี่ก็ถือว่าเย็นอยู่ วันนี้ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีความเก่าแก่นะครับ มีวิหารเก่า อันนี้น่าจะเป็น เจดีย์ หรือมองเก็บพระไตรปิฎกสมัยตะกี้แต่ก่อนนะฮะ ภายในวัดเป็นที่บูชา วัดใหม่สุวรรณภูราม ปะย่างตรงไปพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางอยู่ด้านหน้าผมแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง เราจะเห็นตึกเก่านะครับสไตล์โคโลเนียน เรียงรายไปจนสุดเลยนะครับ ขวามือนี้เป็น วัดพระธาตุภูสีนะครับพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ลง เพื่อนๆที่เดินทางมานครหลวงพระบาง จะต้องได้มาขึ้นไป จุดนี้นะฮะซึ่งไปเบื้องพระอาทิตย์รับขอบฟ้างามมากนะครับเราสามารถชมเมืองสามร้อยหกสิบองศาได้สบายเลย พระธาตุภูสีบางคนก็ขึ้นไปเบื้องพระอาทิตย์ขึ้นนะครับอยู่ข้างบน พระอาทิตย์ ขึ้นอยู่ข้างเทิงนะฮะ ผมเคยไปเบื้องสองเทือสำหรับพระอาทิตย์รับขอบฟ้าที่หลวงพระบางนะครับจะโดยจะตกทางฝั่งของเชียงแมนนะครับ เมืองเชียงแมน คนเริ่ม ทยอยตื่นกันแล้วนะฮะ ตื่นกันมากครับมาหาแนวอยู่แนวกินผมเองก็ตอนนี้ท้องก็ยังว่างอยู่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปนมัสการองค์พระบางก่อนนะครับแล้วคอยออกไปหาอีหยังกินนะฮะ ขึ้นพระธาตุผู้สีนี้กะ ยังในจักหน่อยฮอดแล้วครับด้านหน้าผมนี่ผมจะต้องไปจ่ายปีนะครับเตรียม เงินก่อน สิซ้ำใดเนาะ ก็จะต้องมีค่าเข้าไปนะครับซื้อปีซื้ออย่างคือกันนะฮะ โดยเข้าไป ด้านในพิพิธภัณฑ์บ่สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ กะกะถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนะฮะเดี๋ยวผมทำมาเบิ่งนะฮะ นี่ครับฮอดนะครับพิพิธภัณฑ์ หลวงพระบางนะฮะพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางก็คือจุดนี้เป็นจุดที่ประดิษฐานองค์พระบางครับ ไปครับก่อนเข้าไปซื้อปีก้อนนะฮะเท่าไหร่เนาะสบายดี เท่าไหร่
คนลาวบ่
คนคนไทยคิโตะบ่ได้ออกกล้อง
คนละสามหมื่น สามหมื่นกีบ
สามหมื่นนะสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นกะสามสิบพัน
กระเป๋าไปเก็บล็อกเกอร์ได้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า กระเป๋าโอ้ถ้าเฮาบ่ได้ถ้าเฮาเข้านี่เฮาก็ต้องเก็บกระเป๋าถ้าเฮาบ่เข้าก็บ่บ่ต้องเก็บเนาะ
แม่น
โอเคเพราะว่าเข้าไปมันถ่ายรูปบ่ได้อยู่แล้ว
แม่นแล้วก็กล้องถ่ายรูปก็ต้องไปเก็บล็อกเกอร์
โอเค โอเคโอเคเพราะว่าเฮาเคยเข้ามาโดนแล้ว อ๋อ โอเคสามสิบพันนะฮะสามสิบพันสองสี่หกหกสิบบาทสำหรับการที่จะเข้าไปสบายดีเข้าไปนมัสการนะครับเราอาจจะอยู่ข้างนอกนะครับเบิ่งน่าจะนมัสการด้านนอก แต่ก็เข้าไปด้านในก็ได้เพราะว่าบ่ได้ถ่ายรูปห้ามบันทึกภาพนะฮะห้ามบันทึกภาพเลยจุดตรงนี้คือ อันนี้ผมให้เบิ่งนะครับเป็น เป็น เอ่อพระราชวัง พระราชวังเก่านะครับทางพุ้นครับเข้าไปเบิ่งทางพุ้นก่อนดีกว่าเป็นพระราชวังเก่า สมัยเจ้ามหาชีวิต องค์นี้ฮะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ด้านหน้านี้คือเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์นะครับ เป็นรูป หล่อเป็นรูปหล่อนะ เชิญเลยครับ ฝรั่ง เป็นรูปหล่อนะฮะของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ด้านหลังนี่เขาให้เป็นมองฝะของนะฮะเขาอาจจะบริไฟฟ้า ถ้าจะเข้าไปก็ต้องฝากนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆยางเบิงรอบๆนะฮะ องค์เจ้ามหาชีวิตนะครับศรีสว่างวงศ์ก็ได้เคยมาประทับอยู่นี้นะฮะนี่คือพระราชวังเก่าแก่สมัยอาณาจักรล้านช้างนะครับ ช่วงที่ยังรุ่งเรืองอยู่นะครับ กะเจ้ามหาชีวิตก็ได้มาพำนักอยู่นี้ พักอยู่นี้ปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ ของ ของคนรุ่นหลังนะครับให้มาเบิ่ง เบิ่งกันว่า อาณาจักรล้านช้างนะครับในสมัยตะกี้ตะกอน เคยรุ่งเรืองนะฮะและก็ มีองค์เจ้ามหาชีวิตได้ประทับ อยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ หลายรุ่นหลายพระองค์นะฮะ เสียดายแต่เข้าไปข้างในบันทึกภาพบ่ได้ครับเฮาก็เลยได้เห็นแค่ด้านนอกนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับพระราชวังเก่านะครับนักท่องเที่ยวนี้เต็มเลยฮะ แน่นเอียดเลย เอา มาได้ครับ แต่เข้าไปข้างในมันไม่สามารถบันทึกภาพได้นะครับเราจะเห็นเครื่องต่างๆเกี่ยวกับที่พระเจ้ามหาชีวิตได้มาใช้นะฮะ ปะครับต่อไปผมออกไปทางพีครับ ไปที่ที่ประดิษฐานขององค์พระบางนะครับไปขอพรพระบางนะครับเสร็จแล้วก็ คอยออกไปหาแนวอยู่แนวกินทางนอกนะฮะด้านหน้าผมนี้นะฮะเป็นโอภาทิตย์ กำลังขึ้นตรงเลย เป็นพระธาตุผู้สีครับที่ผมพาขึ้นไปเพื่อที่ขึ้นวัดพระธาตุผู้สีกะ หอบได้อย่างหน่อยเด้อ หอบหน่อยนะฮะ อยู่นี่มีต้นต้น ต้นอย่างต้นตาลหมดเนี่ย ต้นตาลนะฮะเป็นทางเข้าผมให้เบิ้ง ด้านหลังฮะ พิพิธภัณฑ์ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับสำหรับที่ประดิษฐ์ที่พักนะฮะ พระราชวัง งามครับ เมืองเก่าเมืองแก่ ครับ นักท่องเที่ยว แน่นเอียดเลย มารอบนี้แบบแน่นเอียดเลยนะฮะแน่นเอียดเลยทั้งทั่วทั้งหยางทั้งไทยทั้งฝรั่งนะฮะ นี่คือพระบางนะฮะ พิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง ขึ้นไปได้แต่บ่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ บ่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้ ก็ได้แค่อยู่แค่ด้านนอก ผมจะให้เบื้องบรรยากาศด้านนอกนะฮะ บรรยากาศด้านนอก แต่ก็ มีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์เป็นสถาปัตยกรรม ของอาณาจักรล้านช้างนะครับ ประดิษฐานองค์พระบางนะฮะ ขณะที่เดินทางมาที่นครหลวงพระบาง ก็อย่าลืมมานมัสการองค์พระบางนะครับพระบางนี้เป็นพระคูบ้านคูเมือง แต่ก่อนเมืองแห่งนี้ชื่อว่าเมืองเชียงทองนะฮะ เมืองเชียงทอง ปัจจุบันมีพระบางมาประดิษฐานไว้กับตั้งชื่อตาม พระบาง นี่คือที่ประดิษฐาน กลางคืนงามครับกลางคืนนี้ตกแต่งด้วยแสงไฟสาดส่องเข้ามา บวกกับถนนคนเดินย่ามกลางคืน บรรยากาศดีมากด้วยนะครับช่วงนี้กับอากาศก็เริ่มเย็นตกกลางคืนอากาศเย็นสบายๆนะฮะ เขาได้แค่ถ้าถ่ายรูปก็ต้องถ่ายอยู่ข้างนอกครับบ่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายอยู่ข้างในได้ นะฮะนักท่องเที่ยวก็ เดินทางกันขึ้นมา หลายหลายฮะ นี่นะครับพระราชวังหลวงพระบางนะครับพระราชวังหลวงพระบาง มีรูปปั้นของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์นะครับ เด่นเป็นสง่าเลยนะฮะ อยู่นี่เฮากับมองเห็นพระบางเพื่อนนะฮะ แดดเปี้ยงเลยนะฮะเอาโอเคครับผู้ใดที่เดินทางมานะครับมานมัสการองค์พระบางได้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะฮะ เดี๋ยวออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับ ไป ฝากเครื่องเข้ามาต้องไปฝากเครื่อง สามสิบพันนะหกสิบบาทนะครับในการบูรณะซ่อมแซมองค์ เอ่อภายในพิพิธภัณฑ์อ๋อคนหลายมากเลยอะนะฮะถนนเส้นนี้แหละ เข้าไปหาอย่างกินย้อนดีกว่า